ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ 26 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง จงให้ทุกสิ่งของคุณ พี่น้องทั้งหลาย เราอยากให้พวกท่านรู้ถึงความยากลำบากที่เกิดกับเราในแคว้นเอเชีย คือเราเผชิญความทุกข์หนักอย่างยิ่ง ชนิดที่เกินกำลัง จนเราหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 8 พี่น้องคะ ในกิจการบทที่ 19 ลูกาได้รวบรวมประสบการณ์อันไม่พึงประสงค์ของอัครทูตเปาโลไว้อย่างชัดเจน ในขณะที่เขาออกไปประกาศข่าวประเสริฐ เขาพูดถึงความเสี่ยงส่วนตัวและการถูกคุมขัง การจลาจลที่ช่างเงินเดเมตริอัสเป็นผู้บงการ และในบทที่ 22 ที่ผู้บัญชาการสั่งให้พาเขาเข้าไปในค่ายทหารเพื่อเฆี่ยนตีและสอบสวน จึงไม่น่าแปลกใจที่เปาโลเล่าว่า ข้าพเจ้าตรากตรำยิ่งกว่าพวกเขา ข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าพวกเขา ข้าพเจ้าถูกโบยตีมากมาย ข้าพเจ้าหวิดตายบ่อยๆ 2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 23 ในจดหมายฝากฉบับแรกที่ส่งถึงคริสตจักรโครินธ์ เปาโลนึกถึงประสบการณ์ของเขาในเมืองเอเฟซัส และกล่าวว่า ข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัส 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 32 พี่น้องคะ ในจดหมายฝากฉบับที่สองของเขา เขาบรรยายว่าในเอเชียมันเลวร้ายมาก พวกเขารู้สึกเหมือนถูกส่งไปยังแดนประหาร แต่ก็ได้รับการช่วยกู้ที่เหนือธรรมชาติเนื่องจากพระคุณ 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึง 9 ข่าวประเสริฐเดียวกันนี้ได้ถูกมอบหมายให้แก่คุณ คุณจะรับไว้อย่างไม่จริงจังหรือทุ่มสุดตัว คุณจะยื่นคอออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมธุรกิจของคุณหรือไม่ แม้ว่านั่นหมายถึงการตกงาน หรือสูญเสียสัญญาทางธุรกิจที่คุณต้องการมากก็ตาม พี่น้องคะ แล้วสมาชิกในครอบครัวของคุณที่ยังไม่บังเกิดใหม่ล่ะ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อพวกเขา หรืออยู่เงียบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเกลียด ไม่ชอบ หรือถูกเหยียดหยาม มีบางคนที่กลัวว่าจะสูญเสียความสัมพันธ์ที่พวกเขาได้สร้างไว้ และจะไม่มีวันเป็นพยานให้กับเพื่อนของพวกเขา น่าเศร้ามาก พี่น้องคะ คุณเป็นพยานต่อคนรุ่นของคุณ และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะถือว่าคุณต้องรับผิดชอบในฐานะพยานของพวกเขา คุณต้องมุ่งมั่นที่จะนำความรอดไปสู่ผู้ที่อยู่ในโลกของคุณ สิ่งที่คุณสนใจไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณสงบนิ่ง มันไม่เกี่ยวกับความสะดวกสบายของชีวิต หรือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ ไม่ใช่ คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อสิ่งที่มนุษย์สามารถให้คุณได้ แต่เพื่อพระเกียรติและพระสิริของพระคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีข้อจำกัดว่าข้าพระองค์เต็มใจที่จะไปไกลแค่ไหนเพื่อข่าวประเสริฐอันล้ำค่านี้ ที่ได้ถูกมอบไว้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ประกาศอย่างกล้าหาญด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ ด้วยการปลดปล่อยผู้คนมากมายออกจากอาณาจักรแห่งความมืด เข้าสู่เสรีภาพที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์